ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้กองทัพเรือเขามีการชี้แจง
ใช่
กองทัพเรือเขาชี้แจงถึงเหตุผลความจำเป็นในการที่จะจัดซื้อเรือดำน้ำมูลค่า 22,500 ล้าน
เรียกว่าตั้งโต๊ะแถลงเลย
แล้วก็มีการพาดพิงมาถึงคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร
ครับ ใช่
ซึ่งคุณยุทธพงศ์เนี่ยแกเป็นคนเปิดประเด็น G2G เก๊
ครับที่บอกว่านี่แหละสัญญาที่ถ้ากองทัพเรือเอามาให้ดูเนี่ยของเก๊
ที่แกพูดอย่างนั้น ครับ
<laughs> เท่านั้นแหละเป็นเรื่องเลย
แล้ว เมื่อวานนี้ทัพเรือเขาชี้แจงไป
ครับ
วันนี้คุณยุทธพงศ์มาโต้กลับอีกนะฮะนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะครับสสมหาสารคามแล้วก็มีคุณครูมานิตสังพุ่มด้วยวันนี้แถลงข่าว ตอบโต้พลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์รองเสนาธิการทัพเรือและก็โฆษกกองทัพเรือที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนำประเด็นเรือดำน้ำมาเล่นการเมือง
ครับ
รวมทั้งเรื่อง G2G ที่บอกว่าเป็น G2G เก๊ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับมันทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหายเขาว่าอย่างนั้นนะฮะคุณยุทธพงศ์บอกนี่ผมต้องออกมาชี้แจงนะครับเมื่อวานที่ทัพเรือบอกว่าเป็นเรื่องเก๊เนี่ย คุณยุทธพงศ์บอกว่าการที่พลเรือโทประชาชาติกล่าวหาว่าตนนำเรื่องเรือดำน้ำมาเล่นการเมืองเนี่ยไม่จริงเพราะตนไม่ได้เล่นการเมืองไม่ได้มีปัญหาและก็ไม่ได้เกลียดชังกองทัพเรือด้วยแต่ตนเนี่ยทำหน้าที่ของสสในฐานะกรรมาธิการงบประมาณก็ต้องตรวจสอบเพราะว่าใช้เงินถึง 22,000 ล้านในช่วงที่บ้านเมืองมีปัญหาโควิดประชาชนยากจนแบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่ แล้วก็อ้างว่าซื้อเพิ่มอีก2ลำเพราะไม่ได้มีการซื้อเครื่องบินอากาศยานเลยและงบทั้งหมดเป็นภาษีของประชาชนไม่ใช่เหรอนะฮะไม่ใช่เงินของกองทัพเรือน่าจะใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดและคุ้มค่ากับประชาชนที่กำลังทุกข์ยากกับวิกฤต คุณยุทธพงศ์บอกว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำไม่มีความผูกพันใดๆในสัญญาไม่มีและก็ไม่มีความเสียหายถ้ายกเลิกสัญญาจึงไม่จำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนซึ่งรัฐบาลสามารถเจรจากับจีนได้ และชี้แจงให้เห็นว่าไทยเนี่ยกำลังมีภาวะ วิกฤตทางเศรษฐกิจมีปัญหาด้านงบประมาณจีนก็น่าจะเข้าใจจะได้ไม่ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศส่วนว่าทำสัญญาซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G หรือไม่เนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยกองทัพส่งตัวแทนงบไปทำสัญญาซึ่งก็ไม่ใช่แบบรัฐต่อรัฐจึงขอให้กองทัพเรือนำหนังสือมอบอำนาจเต็มหรือว่า full power มาชี้แจงด้วย คุณยุทธพงศ์บอกตอนท้ายนะครับว่าผมขอวิงวอนเรียกร้องให้นายกให้เจรจาให้กองทัพเรือหยุดซื้อเรือดำน้ำ2ลำนี้ทีเห็นแก่ความเดือดร้อนของประชาชนขอให้เลื่อนไปก่อนนะครับเพราะว่าปัจจุบันเราก็มีศักยภาพอันดับที่ 26 ของโลกแล้วของกองทัพเรือนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากจะซื้อเพิ่มเราต้องใช้เงินถึง 36,000 ล้านบาทถือว่าเป็นงบมหาศาลนะครับ นี่เป็นท่านหนึ่ง
ใช่ครับ
อีกท่านหนึ่งครูมานิต
ก็สองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เขาร่วมกันแถลงมาตลอดตั้งแต่มีผลจากคณะอนุกรรมาธิการออกมานะครับทางฝั่งของนายครูมานิตก็บอกว่าไม่คิดว่ากองทัพเรือจะขนกำลังพลออกมาเยอะขนาดนี้กำลังพลเข้าใจว่าเมื่อวานในการแถลงข่าวนะที่มีการนำเรียกว่า
ครับ
หน่วยเรียกว่าคนที่มีส่วนร่วมในเรื่องของเรือดำน้ำเนี่ยในกองทัพเรือหัวหน้าหน่วยต่างๆเนี่ยออกมาครบเลยนั่ง2แถวเลยนะฮะนายครูมณิษฐ์บอกเราเห็นด้วยนะกับการสร้างศักยภาพของกองทัพเรือที่ดูแลผลประโยชน์ของประเทศแต่ในยามวิกฤตแบบนี้เนี่ยแม้ในอนุกรรมาธิการจะต่อรองขอสักลำหนึ่งก่อนได้ไหมเพราะว่าตอนแรกมา2เนี่ยขอลำหนึ่งก่อนได้ไหมกองทัพเรือก็ไม่ยอม
หัวหน้าหน่วยต่างๆ อืม อืม
นะอยากได้เรือดำน้ำตามที่ขอมาอย่างเดียวทำให้เหมือนเด็กน้อยงอแงร้องไห้กระทืบเท้า
อืม
จะกินขนมให้ได้และพานมาถึงพรรคเพื่อไทยทั้งที่วันนี้ประเทศเราเจอสารพัดปัญหาเลยนะฮะแทบจะไม่มีเงินถังแตกอีก อาจจะต้องกู้เงินเพิ่มบริบทแบบนี้จึงไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
อืม
นี่คือสิ่งที่นายครูมิตรออกมาแถลงคู่กับคุณยุทธพงศ์นะครับบอกเนี่ยเหมือนเด็กงอแงเลยพอไม่ได้ก็จะร้องงอแงอยู่ตลอดทั้งที่บอกคือไม่ใช่ว่าไม่ให้ซื้อเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะด้วยเรื่องงบประมาณต่างๆนานาเนี่ยมันอาจจะไม่พอเดี๋ยวค่อยซื้อได้ไหม
ฮะ อืม อืม ฮะ
อะไรลักษณะแบบนี้ก็ต่อรองกัน
คือ ครูมณิษฐ์แกบอกว่าอย่างนี้แกบอกว่าเดี๋ยวพอเรามีเงินเนี่ยเราไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณเนี่ยซื้อเลยซื้อให้เต็มอ่าวไทยเลยซื้อแล้วเอามาจอดที่แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเด็กจะได้ดู
ครับ น่ะก็คือแต่ถ้าต้องซื้อในวาระที่ประเทศเราไม่ต้องกู้ไง
เออ อ่า
ใช่ไหมฮะแต่ติดนิดเดียวแล้วกันคือเรื่องเมื่อวานนี้ที่กองทัพเรือแถลงเนี่ยมีท่อนหนึ่งที่ทางพลเรือโทประชาชาติบอกว่าจริงๆเนี่ยสัญญาเราไม่เก๊ใช่ไหมไม่ใช่
อืม อ่า
G2G เก๊เหมือนเพื่อไทยเหมือนตอนจำนำข้าว
เออ
วันนี้คุณประเสริฐอีกคนหนึ่งที่ออกมาแถลงบอกโครงการจำนำข้าวเนี่ยเป็นประโยชน์แก่ประชาชนก็เหมือนโต้กลับไปเลยอ่ะ
อืม
นี่แหละก็เป็นท่าทีจากฝั่งของเพื่อไทยเขา
ครับ
นะฮะ
โฆษกกองทัพเรือเองก็มีความเคลื่อนไหวนะครับวันนี้นะฮะท่านพลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์นี่แหละฮะ
ครับ
ท่านก็ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับบอกว่าหลังจากที่แถลงข่าวไปเมื่อวานแล้วเนี่ยโฆษกกองทัพเรือบอกจะไม่พูดอีกแล้วจะไม่พูดอีกแล้ว
ครับ
ไม่มีนโยบายให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมในเรื่องนี้แล้วพูดชัดเจนเพียงพอแล้วไม่อยากให้เรื่องนี้ถูกนำไปจุดประเด็นทางการเมืองอีกแล้วการแถลงตอบโต้นะครับเนื่องจากกองทัพเรือเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นการจัดซื้อที่ผิดดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สสเพื่อไทยเข้าใจผิดก็ต้องอธิบายให้เข้าใจ ถ้าท่านบอกว่ากองทัพเรือผิดชี้แจงไม่ครบถ้วนก็ควรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมให้เรียบร้อยก่อนไม่ใช่ออกมาแถลงต่อสาธารณชนว่ากองทัพเรือทำผิดทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิดตามไปด้วยนะครับ ส่วนคนจะชอบหรือไม่ชอบในการที่จะมีเรือดำน้ำเนี่ยพลเรือโทประชาชาติบอกว่าก็เป็นความเชื่อที่ฝังในจิตใจแต่ละคนห้ามกันไม่ได้ แต่อยากให้ประชาชนเชื่อว่ากองทัพเรือก็เป็นกองทัพเรือของประชาชนที่มุ่งมั่นทำงานปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศทางทะเลและก็ช่วยเหลือประชาชนอย่างสุดความสามารถ
ก็เรียกว่าทัพเรือขอ จบเท่านี้
จบเท่านี้
ขอหยุดเท่านี้
ไม่หยุดไม่พูดแล้ว
เอาเป็นว่าเมื่อวานแถลงเสร็จคือจบเท่านั้นไม่มีต่อแล้ว
อืม ครับ
นะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะถูกจุดกระแสทางการเมืองแต่ว่าเมื่อวานท่านก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะ
เออ
แต่ที่อ้างโพบ้างอ้างอะไรบ้างนั่นนะ
โอ้เมื่อวานท่านก็ตอบกลับไปเพื่อไทยไปหลายดอกอ่ะ
ใช่
เออ
นะแต่ก็ยืนยันว่าเท่านั้นจบแล้วนะครับนี่ในส่วนของกองทัพเรือที่ออกมาชี้แจงนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับหลังจากที่มีเรื่องของเรือดำน้ำออกมาแม้จะมีการแถลงเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแต่กระแสเรื่องของไม่เอาเรือดำน้ำเนี่ย
ครับ อืม
ก็เป็นกระแสโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียเนี่ยหลายคนก็ออกมาเป็นแฮชแท็กที่มันทำให้ขึ้นอันดับหนึ่งใน Twitter เนี่ย
อ่า
มันก็เห็นแนวโน้มในสังคมออนไลน์แล้วว่าคนเนี่ยไม่เอา
ครับ
ทีนี้เมื่อไม่เอาเนี่ยเหมือนกับว่าแรงตรงนั้นเนี่ยมันก็ส่งไปยังพรรคการเมืองเหมือนกัน
อืม
หนึ่งในพรรคที่ออกมาแสดงจุดยืนว่าอาจจะมีการทบทวนท่าทีคือประชาธิปัตย์คุณกุลพัฒน์เชื่อไหม
ครับ
ประชาธิปัตย์ออกมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องขอทบทวนแล้วเพราะว่าท่าทีดูแล้วโอ้ไปต่อเนี่ยมันอาจจะไม่
เออ แล้วประชาธิปัตย์เนี่ยมีกรรมาธิการอยู่6คน
work 6 คน
อยู่ในกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่
ใช่
อืม
เนี่ยเป็นเสียงของเขา6คนนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยวันนี้ทางคุณชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นะครับในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพ.ร.บ.งบปี 64เนี่ยก็บอกเรื่องที่เนี่ยมีการจัดซื้อเรือดำน้ำ2ลำนี่นะฮะบอกว่าแม้ประชาธิปัตย์จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่เคยประกาศชัดแล้วว่าหากเรื่องใดไม่เห็นด้วย ก็ต้องใช้มติพรรคพิจารณาในเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องหลักนะครับโดยกรรมาธิการสัดส่วนประชาธิปัตย์จะมีการหารือกันเบื้องต้นแล้วและจะนำผลหารือเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมของสสพรรคประชาธิปัตย์ภายในวันนี้นะครับแม้จะมีการพิจารณาจัดซื้อเรือดำน้ำจบในชั้นอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์แล้วแต่เมื่อเป็นเรื่องสำคัญที่ประชาชนให้ความสนใจก็ต้องรอมติจากพรรคที่จะออกมาก่อน
อืม
และล่าสุดนะครับหลังจากที่เขามีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมของพรรคประชาธิปัตย์มีมติออกมาแล้วนะฮะ
อืม ครับ
มติเนี่ยทางคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะครับสสราชบุรีแล้วก็เป็นรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเนี่ยแล้วก็เป็นในฐานะโฆษกของกรรมาธิการพรบงบด้วยบอกว่าที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์มีมติเอกฉันท์
ครับ
ให้กรรมาธิการงบในสัดส่วนของประชาธิปัตย์ไปหารือกับกรรมาธิการงบของพรรคร่วมในการเสนอให้รัฐบาลนะฮะ ในการเสนอให้รัฐบาลแล้วก็กองทัพเรือทบทวนนำวาระการจัดซื้อเรือดำน้ำออกไปจากวาระการพิจารณาของกรรมาธิการชุดใหญ่พรุ่งนี้
อืมครับ
ประชาธิปัตย์ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ขอค้านขอให้ทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นี่นะฮะเพราะเห็นว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้สำคัญกว่าแต่ถ้าทางกองทัพเรือนะครับยังยืนยันที่จะเอาเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำเข้าสู่วาระการประชุมแล้วเนี่ยกรรมาธิการงบของพรรคประชาธิปัตย์ก็มีท่าทีไม่สนับสนุนให้ผ่านงบจัดซื้อเรือดำน้ำ ขณะเดียวกันเนี่ยประธานวิปพรรคประชาธิปัตย์ก็ประสานไปยังคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและก็รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคให้แจ้งให้ครม.รับทราบว่าพรรคประชาธิปัตย์คิดแบบนี้
อื
ชัดเจนว่าขอให้ทบทวนทีนี้มันน่าสนใจเพราะประชาธิปัตย์คุณกุลพัฒน์บอกมี6ที่นั่ง
ประชาธิปัตย์ มี6ที่นั่ง
ในกรรมาธิการใช่ไหม
ใช่
ทีนี้แหละก็ต้องดูว่ามันจะพลิกได้หรือเปล่า
คือ อยากจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่ากรรมาธิการงบประมาณเนี่ยนะครับปี
ครับ
64เนี่ยนะครับซึ่งมีทั้งหมด72คน
โอ้เยอะนะเนี่ย
72 คน
เออ
พรุ่งนี้เขาจะประชุมกันตอน9
ครับ
โมง 9 โมงตรงประชุมกันแล้ววาระเรือดำน้ำอยู่ตอน 9 โมงครึ่ง
โอ้น่าจะเป็นวาระแรกเลยมั้งใช่ไหม
9 โมงครึ่ง
9:30 น่าจะวาระแรกเลยนะ
ทีนี้หลายคนก็ถามว่าเอ้าแล้ว72เสียงเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยจะโหวตกันอย่างไรแล้วอยู่ฝั่งไหนกันบ้าง 72เสียงนี่ก็เป็นตัวแทนเดี๋ยวเราขึ้นภาพไปดูเป็นตัวแทนจากแต่ละฝั่งแต่ละฝ่าย
ครับ เออ ครับ
จากคณะรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองต่างๆซึ่งเอาง่ายๆฮะผมแบ่งเป็น2ฝั่งให้ท่านผู้ชมเห็นเลยรัฐบาลมี47เสียง ฝ่ายค้านมี25เสียงเนี่ยคะแนนมันโดดชัดเลยนะฮะ
อืม
คือถ้ารัฐบาลเนี่ยประกาศว่า ทุกพรรคเห็นด้วยว่าจะให้ซื้อเรือดำน้ำ
ครับ อืม
ยังไงก็ชนะ47เสียงยังไงก็ชนะ
ครับ
พรุ่งนี้เรือดำน้ำก็จะได้นะฮะสมใจทัพเรือแต่วันนี้ ทางประชาธิปัตย์เขาบอกแล้วใช่ไหม
ใช่
เขาบอกเขาไม่เอาด้วย
ครับ
ลบไป6ก็จะเหลือ41ต่อ25
ไม่สิไออาจจะไปบวกอี6หรือเปล่าฝั่ง 25
เขาไม่เอาด้วยเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้บอกว่าโหวตไปฝั่งนู้น
อ๋อไม่ได้บอกท่าทีว่าจะไม่เอาเลย
ไม่เอาหมายความว่าอาจจะไม่ออกเสียง
ครับ
นะแต่ถ้าประชาธิปัตย์ไปโหวตร่วมกับฝ่ายค้านคือไม่เอาเรือดำน้ำ
อืม
นะฮะก็จะเป็น41นะต่อ31
โอ้ก็10เสียงก็ยังขาดอยู่นะ
ก็ 10 เสียง
ก็ยังขาดอยู่นะ
ทีนี้เนี่ยมันจะพลิกได้ต่อเมื่ออะไรไหมฮะ
เออ
ต่อเมื่อ ประชาธิปัตย์6บวกภูมิใจไทย7
ภูมิใจไทยอีก7
ใช่ประชาธิปัตย์6ภูมิใจไทย7บวกกับฝ่ายค้าน
อ่า ครับ
ซึ่งมี 25 25บวก6บวก7เนี่ยนะฮะผมกดเนี่ยคือ 38ฝ่ายค้านจะเป็น38
อืม ครับ แต่ต้องลบทางฝั่ง47ด้วยนะ
47ลบ6ลบ 7เหลือ34ฮะ
อ่า อ่า แต่กรณีนี้ทางคนที่ออกมาเช่นอันนี้กรณีสมมุติภูมิใจไทยหรือประชาธิปัตย์ต้องมาเข้ากับทางฝ่ายค้าน
ทั้งสองพรรคเลย
ใช่ไหม และทีนี้มีความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับจากคุณสิริกัญญาตันสกุลนะเป็นสสก้าวไกลนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในกรรมาธิการชุดนี้ด้วยเนี่ยก็บอกว่าก็คาดหวังว่าภูมิใจไทยจะตามมาอีกพรรคหนึ่ง
นั่นไง
มีการลักษณะเหมือนเชิงเรียกร้องบอกก็หวังว่าภูมิใจไทยจะตามมาอีกพรรคหนึ่งทีนี้ต้องดูท่าทีภูมิใจไทยก่อนว่าจะเอาอย่างไรนะครับว่าจะตามประชาธิปัตย์มาด้วยหรือเปล่าในท่าทีของการพิจารณาในชุดนี้
เนี่ย ภาพ มันชัดเจนมาก
เออ
มันชัดเจนมากเพราะว่ายังไงเนี่ยถ้าเอาจริงๆรัฐบาลเนี่ยเฉพาะคณะรัฐมนตรีบวกพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
ก็ชนะแล้ว
ใช่
แต่ถ้ามีภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์
ใช่
โหวตสวนไปโหวตให้กับฝ่ายค้านบอกไม่เอาแล้วเรือดำน้ำพรุ่งนี้
ครับ
ตกเลยนะฮะเรื่องนี้ตกเลยนะฮะ
นี่แหละเนี่ยอย่างที่คุณสิริกัญญาบอกเนี่ยกรรมาธิการงบสัดส่วนฝ่ายค้านเนี่ยมีเสียงไม่พอที่จะโหวตคัดค้านได้
นี่
มีเสียงไม่พอที่จะโหวตคัดค้านได้ยังต้องการเสียงของกรรมาธิการฝั่งพรรคร่วมที่เห็นตรงกับเราว่าจะต้องระงับและชะลอโครงการนี้ไปก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นโอเคประชาธิปัตย์มาแล้ว 6เหลือภูมิใจไทยอีก 7ว่าจะมาหรือเปล่า
มาแล้ว6 อีก7 ถ้าวันนี้สมมติพรุ่งนี้เช้าภูมิใจไทยประกาศพรุ่งนี้ตอนเช้า ก็ตกเลยถ้าเขาโหวตกับฝั่ง
ใช่
ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการซื้อ
โอ้แต่ว่าพูดก็พูดตามตรงนะโอกาสมันก็ยากเหมือนกันนะ
นะ
ก็ต้องรอลุ้นแต่ก็ไม่แน่ครับจนกว่าจะมีผลออกมาพรุ่งนี้เช้าจริงๆ
ฟุตบอลน่ะนกหวีดไม่เป่าอ่ะลูกบอลกลมๆมันก็กลิ้งไปเรื่อยอ่ะ
โอ้นี่มีเปรียบเทียบเปรียบเปรยด้วยนะใช่ไหม90 นาทีเนี่ยกรรมการไม่เป่าหมดเวลาอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่ไหมนี่ก็เหมือน ใช่ 9:30 พรุ่งนี้โหวตอ่ะมันก็ยังมีโอกาส
รอลุ้นกัน 9:30 น.พรุ่งนี้นะครับแล้วก็เข้าใจว่าคงจะทราบจริงๆเนี่ยสักสายๆแล้วสัก
ครับ
10 โมง 10 ครึ่งเนี่ยน่าจะรู้แล้วนะครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรว่าเราจะได้2ลำไหมหรือเราจะไม่ซื้อเลย
ครับ ฮะ
รอกันต่อนี่คือเรื่องของเรือดำน้ำ